สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน การบินไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
Business Talk ในช่วงสุดท้ายเราจะมาดูกันครับว่าประเทศไทยจะดำเนินนโยบายรับมือกับสภาพคล่องท่วมโลกนี้อย่างไรครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าธนาคารกลางสหรัฐเขาจะทำหน้าที่มากกว่านโยบายการเงิน คือทำด้านการคลังไปด้วย แล้วก็ปั๊มเงินเข้ามาในระบบจำนวนมหาศาลนะครับ เดือนละ 85,000 ล้านดอลลาร์ แบบนี้เราเจอสภาพคล่องที่ท่วมโลกเหมือนกึ่งๆสึนามิทางด้านสภาพคล่องเนี่ย เราประเทศเล็กๆต้องดำเนินนโยบายยังไงฮะเพื่อรองรับพวกนี้
ก็หลายอย่างเราควบคุมไม่ได้นะฮะด้วยความที่คุณวีรศักดิ์
ครับ
บอกแล้วก็คือเราเป็นประเทศที่เป็นเศรษฐกิจเล็กแล้วก็เปิดพอสมควร
ครับ
นะครับ เบื้องต้นที่สุดที่เรา ควรจะทำก็คือต้องติดตามสถานการณ์ต่างๆ อย่างใกล้ชิดนะครับ
ดูแล้วน่าห่วงไหมฮะดูสถานการณ์
ก็เป็นเรื่องที่จะ เป็นความท้าทายเป็นความเสี่ยงต่อเราในฐานะที่เราก็มีความรับผิดชอบที่จะต้องพยายามดูแลเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินของ
ครับ
ประเทศให้ดีที่สุด พอมีประเทศใหญ่อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามา มากมันก็สามารถสร้างปัญหาได้
ครับ
ประกอบกับว่าดอลลาร์เนี่ยก็ยังเป็น สกุลเงินที่ยังใช้กันอยู่นะฮะในการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ แล้วก็ มีผลต่อเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนของแต่ละประเทศ ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะสร้างปัญหาได้ไหมก็มี
ครับ
นะครับ ส่วนว่าจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย วิธีที่ดีก็คือว่าหนึ่งเราก็ต้องรักษาภูมิคุ้มกันของเราให้ดีเอาไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็เตรียม เครื่องมือ ทางนโยบายเอาไว้ให้ พร้อม ยิ่งถ้ามีเครื่องมือที่หลากหลายให้เราเลือกใช้ได้เนี่ยก็ยิ่งดี
ครับ
นะครับ ทีนี้ความท้าทายก็คือการ วิเคราะห์สถานการณ์แล้ว สามารถเลือกใช้เครื่องมือทางนโยบายเหล่านี้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์
ครับ
ในส่วนผสมที่พอเหมาะในจังหวะเวลาที่ถูกต้อง
ครับ
ก็จะ ยังผลให้ดีแล้วก็ ไม่เกิดต้นทุนมากมากจนเกินไป
ครับเขาดูสภาพคล่องที่เยอะๆแบบนี้ ก็บอกต่อไปแบงก์ชาติอาจต้องคิดถึง Capital Control ได้เพราะดูมันเยอะกว่าเดิม
มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ไอ้ concept capital control คือระยะหลังก็ในระดับสากลก็ยอมรับมากขึ้น
ครับ
แต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงนะครับต้องอย่าลืมว่าประเทศเรานี้เป็นประเทศซึ่งที่เราเจริญมาได้อย่างที่เป็นอยู่เวลานี้เนี่ยเราก็อาศัยการเคลื่อนย้ายเงินทุนระหว่างประเทศที่เสรีพอสมควรนะฮะอย่างที่เราเห็นก็จะมี
ครับ
เงินทุนจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ หรืออื่นๆนะอุตสาหกรรมอย่างอื่นเนี่ยทีนี้พอเราไปสร้างไอ้พวกเครื่องกีดขวางเหล่านี้เนี่ยมันก็จะอาจจะไปทำให้เกิดอุปสรรคในด้านในด้าน
ใช่ครับ ซึ่งกลุ่มนั้นเขาทำธุรกิจตามปกติของเขาอยู่แล้ว
ครับแต่ไอ้การแยกแยะในบางครั้งเนี่ย
ครับ
รายละเอียดทางปฏิบัติเนี่ยมันบางทีมันไปสร้างความตื่นตกใจหรือว่าอุปสรรคในการทำธุรกิจได้แต่ว่าเวลานี้ที่เราทำอยู่แนวทางก็คือว่าเราใช้ พยายามใช้เครื่องมือที่เป็นธรรมชาติก่อน
ครับ
แล้วก็ไม่ไปเป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจของภาคเอกชนนะครับเช่นเริ่มต้นที่สุดเนี่ยเราเห็นว่าในบริบทที่เรากำลัง พัฒนาประเทศอยู่เวลานี้เนี่ยก็เป็นช่องทางโอกาสที่คนไทยธุรกิจไทย สามารถไปลงทุนต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ควรจะทำ สอดคล้องกับเรื่องของการ เปิดเสรีมากขึ้นในภูมิภาคของเราสอดคล้องกับว่า ระดับการพัฒนาของเราเวลานี้ก็ไปสู่จุดซึ่งปัจจัยการผลิตของเราก็เริ่มตึงและหายากเช่นแรงงานหายากขึ้นแพงขึ้นที่ดินมีจำกัดธุรกิจก็พูดถึงเรื่องลงทุนต่างประเทศ
ครับ ครับ
คนที่มีเงินออมเองก็อยากจะขยายโอกาสการลงทุนมากขึ้นเพราะฉะนั้นด้านแรกที่สุดที่เราทำในระยะอย่างน้อย2ปีที่ผ่านมาก็คือว่าการเปิด
ครับ
ด้านไหลออก
ครับเปิดท่อไป
ให้สะดวกขึ้น
ครับ
ซึ่งก็ในช่วง2ปีที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีนัยยะสำคัญนะครับปี1ปี1อย่างปี55เนี่ยผมว่ารวมๆกันแล้วก็มีคนไทยธุรกิจไทยออกไปลงทุนต่างประเทศมากกว่าหมื่นล้านเหรียญขึ้นไปอย่างนี้ก็เป็นตัวซึ่งรักษาดุลยภาพขาเข้า
ครับ
มันก็นั่นก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ อันที่2ก็คือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน นะฮะก็ยังดีที่ว่า ขณะนี้กรอบนโยบายด้านการเงินของเราเนี่ยใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนที่ยืดหยุ่นพอสมควรนะฮะไม่ได้ไปปักหลัก
ครับ
ที่อัตราแลกเปลี่ยนหนึ่งใดแล้วก็เข้ารักษา จนกระทั่งอาจจะต้องทุ่ม ทรัพยากรของเรามากจนเกินไป เวลามีเงินไหลเข้าเยอะๆเราก็อาจจะผ่อนแรงพวกนี้ได้ด้วยการให้อัตราแลกเปลี่ยนมันสอดคล้องกับกลไกตลาด
ครับ
แต่แน่นอนของพวกนี้เครื่องมือพวกนี้มันก็มีข้อจำกัดเพราะว่าในยามใดคืออัตราแลกเปลี่ยนมันก็เกี่ยวข้องกับราคาสินค้าเวลาเราส่งออกนะครับ ถ้าเกิดมันรวดเร็วมันฉับพลัน
ครับ
ธุรกิจเขาปรับตัวไม่ทัน profit margin เขาก็มีประมาณนั้นนะครับ 5% 10% ไปปรับอัตราแลกเปลี่ยนฉับพลันเยอะๆเนี่ยเขารับไม่ได้
ครับ
เขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพราะเวลาไปควดราคาสินค้ากับผู้ซื้อเขาก็ต้องรักษาราคานั้น2เดือน3เดือนไปปรับฉับพลันเนี่ยมันยาก เราทำได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะฮะเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน อันถัดมาก็คือการแทรกแซงของแบงก์ชาติเข้าไปในตลาดเช่นซื้อดอลลาร์เพื่อผ่อนเอาไว้แต่การทำแบบนี้มันก็มีข้อจำกัดพอซื้อดอลลาร์คือบาทก็จะออกไปหนุนอยู่ในตลาด
ครับ ต้นทุน
พอออกไปเยอะเนี่ยเราก็ต้องดูดซับเข้ามา
ครับ
ไม่งั้นมันก็ไปเกิดผลข้างเคียงเช่นเกิดฟองสบู่เกิดภาวะเงินเฟ้ออะไรต่างๆแต่ไอ้การดูดซับเองนี่ก็ทำให้ทางแบงก์ชาติเองก็มีค่าใช้จ่ายอยู่เยอะเราก็พยายามหลีกเลี่ยงเพราะใน
ครับ
ระยะปัจจุบันเองเราก็รับภาระอันนี้ไว้ค่อนข้างมากอยู่แล้ว
ครับ
เราก็พยายามเลี่ยงนะครับ มันจะมีมาตรการอื่นๆอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้กฎระเบียบ ในการ ควบคุมสถาบันการเงิน
อ๋อครับ
อันนั้นก็เป็นเครื่องมือบางส่วนที่พอใช้ได้
ครับ
เช่นที่เราเห็นในบางประเทศนะเช่นฮ่องกงเป็นต้น
อ๋อครับ
เขตเศรษฐกิจฮ่องกงนะครับเช่นเขาไม่สามารถใช้ดอกเบี้ยไม่สามารถใช้อัตราแลกเปลี่ยนเป็นเครื่องมือได้เนี่ยเขาก็ไปบังคับ ภาคสถาบันการเงินว่าจะปล่อยสินเชื่อให้กับภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องให้ผู้ซื้อวางเงินดาวน์
50%
50% อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นพวกเครื่องมือในเชิง
กีดกันไกลๆนะฮะป้องกัน
ขับ
ครับ
อย่างนี้จนกระทั่งไปถึงสุดท้ายที่พูดในตอนต้นก็คือเรื่องการกีดกันไม่ให้เงินไหลเข้า
ซึ่งถ้าทำก็เป็นมาตรการสุดท้ายแหละ
พวกนี้เนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันสมมติประเทศเราทำเงินมันก็อาจจะไหลไปเพื่อนบ้านเราก็เลยใครแข่งกันไปแข่งกันมานี่ก็จะเป็นประเด็น
ครับ การคลังบ้างที่มองแล้วเป็นยังไงฮะยังมีช่องว่างให้เล่นนโยบายยังสามารถที่จะ ปล่อยกู้หรือว่าสามารถที่จะดำเนินนโยบายได้คล่องกว่าเดิมไหมฮะในปีหน้า
การคลังก็มีบทบาทในการประคองเศรษฐกิจพัฒนาเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจทีนี้ในแง่ของเสถียรภาพหรือว่าการคลังยั่งยืนเนี่ยกรณีของประเทศไทยเนี่ยเราก็
ครับ
ขีดเส้นไว้คร่าวๆว่าแถวๆหนี้สาธารณะอย่าเกิน 60% GDP ก็คร่าวๆ
อันนี้นับเฉพาะในบัญชีนะไม่นับ
อันนี้ถูกต้องกำลังมาสู่ประเด็นนะฮะว่าความจริงอันนี้ก็มันก็มาจากความสามารถในการที่เราจะชำระ
ครับ
ต่อไปในอนาคต ที่จะให้ยั่งยืนคือถ้าเกินเลยบางทีมันจะเกินจากเศรษฐกิจที่เราโตประมาณ 5% ใน real term เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้ามากไปก็อาจจะไม่ยั่งยืนเหมือนอย่างที่ประเทศในยุโรปที่ประสบปัญหาอยู่ทีนี้เราเวลานี้เราก็อยู่แถวๆ40 กว่านะฮะ
ครับ
แต่ข้อสังเกตอย่างนี้ก็คือว่าระยะหลังนี้มันกระโดดเร็วนะฮะ
ครับ
จากเมื่อสัก2ปีก่อนที่แล้วมันสัก44นี่มันจะกระโดดไป48 แล้วก็ตาม
ครับ
projection ของเราก็กระโดดไปเป็น50 กว่าได้ถ้าแผนการลงทุนแผนการใช้จ่ายต่างๆที่ตามที่รัฐบาลประกาศไว้เนี่ยเป็นจริงตามนั้นนะฮะเช่น
ครับ
คือนอกจากพระราชบัญญัติงบประมาณ
ปกติ
ปกติเราก็จะมีพรก.พิเศษอย่างเช่นเรื่องน้ำนี่
ครับ
3.5 แสนล้านหรือโครงสร้างพื้นฐาน 2.2 ล้านล้านพวกนี้นี่ถ้าเป็นไปอย่างที่คาดเอาไว้เนี่ยก็มันก็จะกระโดด
ครับ ครับ
พวกนี้มันจะกระโดดขึ้นไปเป็น50กว่าเข้าใกล้ไปทาง 60 ครับ
ยิ่งถ้าเศรษฐกิจ GDP ตกด้วยนี่ก็ยิ่งซ้ำเติม
อันนี้ก็คือว่ามันก็จะเป็น cushion ของเราก็ จะน้อยลง
ครับ
ณปัจจุบันยังพอไหวแต่ว่ามอง projection ก็ไปก็จะประมาณนั้นทีนี้ที่คุณวีรศักดิ์ก็แตะเอาไว้จุดที่สำคัญก็ไอ้ตัวที่มองไม่เห็น่
พวกกึ งการคลังอื่น
กึ่งการคลังคือพวกนี้เนี่ยบางทีอยู่ในบัญชีซึ่งยังไม่ปรากฏเป็นความเสียหายที่จะต้องชดเชยด้วย ภาคการคลังพวกนี้ถ้าสำแดงออกมาเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะกระโดด
ครับ
ข้ามไอ้60นะครับ
ครับ
ถ้าเราเอาพวกที่
แล้วปกติสากลเขามาดูเขาต้องดูด้วยใช่ไหมครับเวลาก็
เวลานี้เขาก็เขียนนะฮะ
ครับ
พวกCredit Rating Agency IMF พวกนี้เขาก็เขียนในรายงานเขาแหละ
ต้องดู ครับ
โด <coughs> ยเฉพาะสถาบันการเงินเฉพาะกิจซึ่งตอนหลังเนี่ยโต แล้วก็บางแห่งก็เป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายภาครัฐเนี่ยซึ่งในท้ายที่สุดอาจจะต้องได้รับการชดเชยความเสียหายในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ย พวกนี้นะถ้ารวมๆกันเข้าไปเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะทำให้กระโดดข้าม 60% ได้อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทุกฝ่ายก็ต้องคงต้องช่วยกันดูครับ
ครับ ครับในส่วนของ แบงก์ชาติเองในส่วนของสถาบันการเงินเฉพาะกิจเราได้เข้าไป ดูแลยังไงบ้างครับ
เรื่องเฉพาะกิจพวกนี้เนี่ยเราก็ทางกระทรวงคลังขอให้เราทำการตรวจสอบเป็นรายสถาบัน
ครับ
เราก็ตรวจสอบเราก็จะมีคอมเมนต์มีรายงานไปที่ท่านรัฐมนตรีคลังนะฮะ
ครับ
ส่วนในระดับนโยบายการกำกับดูแลก็เป็นทางกระทรวงคลังแต่แน่นอนก็ วิธีทำงานก็คือเราก็จะมีการปรึกษาหารือกับกระทรวงคลัง
ครับ
มีการรายงานท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นระยะระยะ แล้วก็ว่าเราเป็นห่วงยังไงบ้าง คือเวลานี้ ในแง่ของสถานการณ์ในประเทศไทยเวลานี้มันก็เป็นแบบนี้คือมันจะมีการให้สัญญากัน
ครับอ๋อสัญญาว่าจะให้
สัญญาจะทำโน่นทำนี่กันเนี่ยจากการเลือกตั้งก็ดีจากอะไรก็แล้วแต่เป็นนโยบายก็ดีแต่สิ่งนี้ที่หายไป
ครับ
สิ่งหนึ่งที่หายไปคือเราใช้เรื่องการให้สัญญาจากการเลือกตั้งเป็น เหมือนข้อผูกมัด แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้พูดเป็น สัญญาประชาคมก็คือว่าไอ้ตัวเลขที่รวมกันแล้วที่
ครับ
สัญญาแต่ละชิ้นเนี่ย พอบวกกันแล้วเนี่ย สามารถรักษาสัญญาที่จะให้กันได้ไหม
ครับ
ตรงนี้มันไม่มี
ครับ
ในบางประเทศที่ประชาธิปไตยเข้มแข็งเนี่ย ตอนที่สัญญาให้ข้อ1ข้อ2ถึงข้อ 10มันจะต้องมีอีกข้อหนึ่งซึ่งตกลงกัน
ครับ
ว่าถ้าเอาข้อ1บวกจนถึงข้อ10แล้วเนี่ยฉันยังสามารถที่จะให้หรือรักษาสัญญานั้นได้ไหม
ครับ
หรือประเทศเนี่ยสามารถที่จะรักษา1ถึง10บวกกันแล้วเนี่ย ประเทศชาติรอดไหม
ซึ่งของเราข้อ 11ไม่มี
เราไม่มีความจริงที่อยากจะเสนอคือการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้ามีพรรคการเมืองเสนอข้อ1ถึงข้อ10เนี่ย
ครับ
ต้องมีข้อหนึ่งก็คือบอกว่า1ถึง10เนี่ยบวกกันแล้วนี่เป็นเท่าไหร่แล้วจะรักษาสัญญาได้ไหม
ครับ ครับ
เมื่อมันเป็นอย่างนี้คืออยากจะเสนอว่าถ้าการเกิดการเลือกตั้งเรายังเป็นอย่างนี้อยู่ หรือถ้าไม่เขาไม่เสนอไอ้การรวม1ถึง10เนี่ย ขอให้ทวงถาม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าประชาชนเนี่ยต้องทวงถามบอกว่าเอาแล้วถ้าบวก1ถึง10แล้วเนี่ยมันคือเท่าไหร่
ครับ
แล้วท่านสามารถที่จะรักษาสัญญานี้ได้ไหม
รักษาสัญญา ครับ
มันก็จะไปตัวทดสอบว่าแต่ละข้อที่ทำเนี่ย ทำได้ไหม
ครับ
ทีนี้ในยามนี้เนี่ยผมคิดว่า มันเป็นความรับผิดชอบ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ของหน่วยงาน เช่นกระทรวงการคลัง
ครับ
ที่จะต้องเอาข้อ1ถึงข้อ10เนี่ย
มานั่ง
มาบวกกัน
บวกกันเอง
แล้วเพื่ออนาคตของประเทศเนี่ย
ครับ
ต้องตอบได้ว่า ประเทศรักษาสัญญานี้ได้ไหม
ครับ
และมีหน่วยงานอื่นที่ก็จะต้องร่วมรับผิดชอบกับกระทรวงคลังด้วย หนึ่งในนั้นก็คือแบงก์ชาติ
ครับ
ถัดมาก็อาจจะเป็นสำนักงบประมาณ
ครับ
สภาพัฒน์
ครับ
ซึ่งความจริง4หน่วยงานนี้เนี่ยกฎหมายเขาก็ระบุอยู่แล้วว่าเวลาจัดทำงบประมาณแผ่นดินเนี่ยต้องปรึกษาหารือกัน
ต้องดูแล
ผมคิดว่าในยามนี้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย หน่วยงานทั้ง4เนี่ย จะต้องเอาไอ้ข้อสัญญาต่างๆที่ทางฝ่ายการเมืองเขาสัญญาเนี่ย มาบวกกัน
และทวงถาม
แล้วตั้งคำถามว่า แล้วรักษาสัญญานี้ได้ไหม
ครับ
เป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบ
เพราะอาจจะเป็นหน้าที่เพิ่มของแบงก์ชาติต่อไป
ก็ ผมก็คิดว่าเราหนีไม่พ้นนะฮะที่บางทีเราก็บางทีก็ต้องแสดงความเห็นบ้างท
ครับ ครับ
ั้งใน โอกาสต่างๆอะไรเงี้ยทั้งใน ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเสร็จแล้วถ้าเรามองความรับผิดชอบที่จะเห็นประเทศชาติยั่งยืนเนี่ยของพวกนี้มันบวกกันแล้วเนี่ย ฝ่ายต่างๆสามารถทำตามสัญญาได้ไหม
ครับ มองทั้งข้างนอกปัจจัยข้างนอกปัจจัยข้างในแล้วเนี่ยยังเสนอแนะให้เก็บกระสุนต่อไปไหม
โอ้จำเป็นแน่
ครับ
จำเป็นแน่เรายิ่งเห็นไอ้ประสบการณ์ของประเทศหลักเศรษฐกิจหลักเช่นอเมริกากับอังกฤษเนี่ย
ครับ
แล้วก็ รู้สึกสังเวชว่าไปแล้ว
ครับ
ก็คือว่ากระสุนมันหมด มันหมดจริงๆหมดแป๊บเนี่ยมันก็ เกิดผลข้างเคียงต่างๆออกมาทั้งในรูปแบบที่ว่าไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
หรือว่าไปใช้เครื่องมือบางเครื่องมือเกินเลยไป อย่างเช่นกรณีสหรัฐอเมริกานะฮะดอกเบี้ยมันเป็นศูนย์แล้วอย่างนี้แล้วเกิดunemployment
ครับ
การว่างงานขนาดนี้เนี่ย
หนี้บัตรเครดิต
ซึ่งมันความจริงแล้วเนี่ยไอ้ที่นโยบายที่ตรงเลยก็คือนโยบายการคลัง
ครับ
แล้วนโยบายการคลังก็ไปติดไอ้ fiscal cliff
ครับ
พอเกิด fiscal cliff หน้าผาการคลังมันก็ลำพังตัวมันเองแก้ตัวเองยังแก้ยาก ไหนเลยจะเอามาเป็นเครื่องมือเพื่อ ลด การว่างงาน
ครับ
ยุโรปแล้วก็เสร็จแต่ละประเทศเนี่ย หนี้สาธารณะเกิน 100% เกิดภาวะการว่างงาน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เครื่องมือหมด ของเราเนี่ยเวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจมันเดินได้ เศรษฐกิจมันเดินไปได้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไป ใช้พวกนี้กระตุ้น นะฮะ แต่ถามว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไหมโอ้มันมีความไม่แน่นอนเผชิญหน้าข้างหน้าเราอยู่เยอะเลย
ครับ ครับ
ถึงตอนนั้นอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องกลับมาใช้พวกเครื่องมือพวกนี้
ครับ ครับสุดท้ายครับปี56 GDP เราน่าจะโตได้เท่าไหร่
เวลานี้เท่าที่เราประเมิน 4.6 ถึง 4.7 เนี่ยน่าจะได้
ไม่เกิน5เลย
เวลานี้เรายังอยู่ปี 55 นะฮะมันมีความเป็นไปได้แน่นอนนะครับมันมีความเป็นไปได้แต่ว่า ด้วยข้อมูลเท่าที่มีอยู่เนี่ยเราก็ยังคิดว่าอยู่แถว 4.6 ถึง 4.7 ทีนี้ตามหลักวิชาเนี่ย 4.6 ถึง 4.7 เนี่ยมันคือค่ากลาง
ครับ
ค่ากลางนี่หมายถึงว่า มันมีปีกที่มันขยายออกไปทั้งทางลบกับทางบวก 4.6 4.9 4.7 เนี่ยบวกลบ
ครับ
ถ้า ปัจจัยต่างๆที่เราใช้ในการประมาณการเนี่ยมันดันออกมาดีมากเลย
ครับ
มันก็เกิน 5 ได้
ครับ
แน่นอนนะ พวกตัวขับเคลื่อนต่างๆ เช่น Export เช่นการลงทุน เช่นการใช้จ่าย
ครับ
แล้วก็ดูจากข้อมูลที่ดีที่สุดเวลานี้ Export ก็อยู่แถว 8% แต่ถ้าเกิด เหตุใดก็แล้วแต่เกิด
เกินกว่านี้
จีนฟื้นเยอะ
อืม
อเมริกาฟื้น มันก็เกิน 8 ได้
ครับ
มันก็จะ ไปปีกบวก
เกิน 5%
ปีกบวกเนี่ยเป็นไปได้ ไม่เป็นไร
ครับ
มันยังต้องอัปเดตกัน ถ้าคุณวิรศักดิ์มองย้อนไหลจน2ปีนี้เนี่ยความจริงตัวเลขมันก็ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนกัน
ครับ
ถี่กว่าในอดีตเยอะ เพราะว่าเรากำลังเผชิญกับโลกซึ่ง มีความไม่แน่นอนสูงกว่าในอดีตเยอะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ